เทคนิคการเลือกรหัส GPSC
สวัสดีนะคะ วิดีโอตอนแรกเราได้สอนการลงทะเบียนเข้าใช้งานระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐไปแล้วนะคะสำหรับวิดีโอตอนที่ 2 เราจะมาสอนเทคนิคการเลือกใช้รหัส GPSC นะคะ เราจะมีเทคนิคในการเลือกอย่างไร ให้ตรงกับสินค้าที่เราจะจัดซื้อจัดจ้างมากที่สุดนะคะ เราสามารถดำเนินการได้ตามนี้เลยค่ะ เราก็จะมาเพิ่มที่รายการสินค้าหรือบริการนะคะ เสร็จแล้วเลือกกำหนดคุณลักษณะเอง เงื่อนไขการค้นหาค่ะ
ค่ะก็อันนี้นะคะ เราจะให้พี่ผู้นะคะอธิบายในเรื่องของงานจ้างค่ะซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างหายากเรายกตัวอย่างของโครงการนี้นะคะเป็นการจ้างตัดต่อวิดีโอค่ะเราจะมีการเลือกอย่างไรให้มันตรงกับ สินค้าที่เราจ้างมากที่สุดอะค่ะ
เราก็จะพิมพ์คำว่าจ้างงานเข้าไปนะคะ
ค่ะ
มันก็จะขึ้นรายการขึ้นมาให้เรา เราก็จะเลือกคำว่าการจ้างงานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วก็จะขึ้นมาว่าจ้างงาน แล้วก็เพิ่มรายการเข้าไปบันทึกนะคะ
ค่ะ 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 อืม
เสร็จแล้วพอมาหน้านี้นะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ชื่อโครงการว่าจ้างผลิตสื่อประชาสัมพันธ์
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถแก้ได้โดยที่เราเข้าไปที่รายการพิจารณาระบุรายละเอียดนะคะ อันนี้ไม่ยอมเลย
อืม
อันนี้นะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะว่ามันเป็นการจ้างงาน
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะเปลี่ยนตรงนี้นะคะ
ค่ะ
เป็น
การจ้างทำสื่อ
การจ้างทำสื่อประชาสัมพันธ์ เราก็ใส่ไปว่า1งาน
อ๋อ ค่ะ
งานเข้ามาจำนวนเงินก็ 10,000 บาท
ค่ะ
อันนี้ที่มาเราก็ใส่ว่า สืบราคาจาก ท้องตลาดนะคะ เสร็จแล้วเราก็บันทึก
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการ เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วก็คือ
ใช่ มันก็จะขึ้นหน้านี้มา แต่เราก็ไม่ต้องซีเรียสอะไร
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็จะเป็นการจ้างผลิตสื่อประชาสัมพันธ์
ค่ะก็คือเทคนิคเราต้องเลือกเป็นจ้างจ้างทำงานก่อนใช่ไหมคะแล้วเราค่อยมาเปลี่ยนทีหลังตรง
ใช่ รายการพิจารณาและ
ช่อง พิจารณาแล้วก็กดระบุรายละเอียดค่ะ
ระบุรายละเอียด ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนตรงชื่อโครงการและการจ้างทำสื่อประชาสัมพันธ์ค่ะ
ค่ะ
ช่องทางการติดต่อ สำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม